สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสมาร์ทวอชที่ทั้งเท่ทั้งฉลาด เก็บข้อมูลสุขภาพได้แถมราคาเนี่ยยังน่าคบ ดูคลิปนี้จบล็อกหลบปุ่มสั่งซื้อแทบไม่ทัน <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวความว้าวของ KIESLECT รุ่น ACTOR Super Black Edition ครับ เป็นนาฬิกาที่จะยกระดับข้อมือของคุณให้ดูดีมีสไตล์แบบที่ไม่ต้องจ่ายแพง สัมผัสแรกที่ดูสะดุดตานั่นก็คือขอบหน้าจอตรงนี้เป็นเซรามิกสุดแกร่ง ไม่ใช่แค่ดูดีอย่างเดียวครับ แต่มันสามารถทนรอยขีดข่วนได้ด้วย ตัวเลขตรงขอบตัวเรือนตรงนี้นั้น ไม่ใช่การสกรีนพิมพ์ลงไปที่ผิววัตถุเฉยๆนะครับ แต่เป็นลักษณะการกัดลายเซาะล่องลงไปก่อน แล้วค่อยหยอดเม็ดสีลงไปเพื่อให้กลายเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 สีก็ไม่ซีดไม่หลุดลอกให้เสียอารมณ์คนจะหล่อเท่เวลาหยิบมาใช้งานแต่เซอร์ไพรส์ก็คือสำหรับสมาร์ทวอชรุ่นนี้เขามีสายรูปแบบ stainless steel ขายแยกออกมาครับ จ่ายเพิ่มเพียงแค่ 599 บาทเท่านั้นเอง เป็นการเปลี่ยนสไตล์จากหนุ่มหล่อสปอร์ตสปอร์ตเป็นหนุ่มหล่อเท่สุดจะเนี้ยบมาดเข้มได้ง่ายๆ สายสแตนเลสนี้เวลาล้างมือ เวลาโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยไม่ก่อให้เกิดสนิม สามารถนำไปใส่ได้ในทุกวันทุกๆสถานการณ์ วันไหนอยากลุยออกกำลังกายก็ใส่สายซิลิโคนแบบเดิมที่อยู่ในกล่องนุ่มสบายไม่อับชื้น วันไหนอยากหล่อเท่อยากไปปาร์ตี้อยากไปเดทกับสาว ก็แค่เปลี่ยนเป็นสายสแตนเลสแค่นี้เอง สิ่งที่น่าสนใจคือสายสแตนเลสเนี่ยเวลาเราอยากจะเปลี่ยนไซส์ซื้อไปมันอาจจะไม่เข้ากับข้อมือของเราเพราะว่ามันปรับขนาดไม่ได้ตามใจ เขาก็เลยมีนี่ครับ มันคือเซตในการถอดข้อต่อของ stainless steel ออกนะครับ ใครอยากจะให้มันรัดมากกว่านี้ ใช้ชุดนี้ได้เลยวิธีการเนี่ยไม่ยากซึ่งผมทำให้ดูแล้วใช้เวลาไม่นานเลย คราวนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันที่หน้าจอกันบ้างดีกว่าครับสมาร์ทวอชตัวนี้นั้นให้จอเกรดพรีเมียมเป็น LTPO Panel AMOLED Display Plus ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 1.6 นิ้ว ซึ่งมีความคมชัดสีสันสดใส แถมยังสามารถจะสู้แสงนอกบ้านได้สบายๆ เราจะสังเกตว่าณขณะที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยผมปรับความสว่างแทบจะต่ำสุดเท่าที่หน้าจอจะทำได้ครับ หากเราอยากจะปรับนะครับให้มันเต็ม 100% เต็ม max อ่ะผมเลื่อนปรับให้ดูแบบนี้เลย แล้วกลับมาที่หน้าจอหลัก จะเห็นว่าโอ้โหหน้าจอนั้นสว่างจ้าขึ้นมาโดยทันทีทันใด ผมลองเลือกหน้าปัด Watchface ที่มีความสีขาวเยอะหน่อยเห็นไหมครับ มันจะสู้แสงได้ ถ้าเราเอาหน้าจอนาฬิกาเปรียบเทียบกับหน้าจอของมือถือ รายละเอียดคมชัดสีสันนั้นใกล้กันมากๆ แทบจะเป็นหน้าจอเดียวกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งทุกหน้าปัดที่อยู่ในแอปเนี่ยเขาให้โหลดแบบฟรีๆ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับไม่มีการเก็บตังค์เพิ่ม และมีอยู่หลายรูปแบบสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ หากว่าใครอยากจะตั้งค่าหน้าจอให้กลายเป็นรูปภาพที่เรามีอยู่ในเครื่องที่เราถ่ายเอง เป็นรูปน้องหมาน้องแมว เป็นรูปเราเอง เป็นรูปเรากับแฟน เป็นรูปพ่อกับแม่อะไรเงี้ย สามารถทำได้โดยการอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็ปรับแต่งตัวหนังสือว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับ อยากจะให้ตำแหน่งของตัวเลขอยู่ด้านล่าง ตรงกลาง หรือว่าด้านบนอะไรประมาณนี้ตั้งค่าได้หมดเลย เริ่มจากปุ่มด้านบนสุดเขาจะมีการสกรีนคำว่า Start เอาไว้นะ เวลาเรากด 1 ครั้ง ก็จะเป็นการทำอะไรครับ ล็อกหน้าจอแบบนี้คล้ายๆกับการกดปิดหน้าจอของมือถือสมาร์ทโฟน คราวนี้แล้วปุ่มที่ 2 ล่ะ จะเป็นโลโก้ KIESLECT ของเขานะครับ เป็นตัว K เนี่ยแหละหมุนไปหมุนมาได้เป็นเม็ดมะยมแบบนี้ เวลาหมุนเนี่ย feeling มันจะมีความแบบกึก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 มีล็อกไขของมันไม่ใช่แบบหมุนลื่นไปซะทีเดียวนะครับ ใครอยากจะเข้าเมนูเร็วๆด้านล่างเนี่ยมันจะทันใจมากๆ เม็ดมะยมตรงนี้จะกดก็ได้ จะหมุนก็ได้นะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับที่เขียนคำว่าสปอร์ตเอาไว้เนี่ยกดปุ๊บรถคุณจะแรงทันที ไม่ใช่ครับนี่คือสมาร์ทวอชอ่ะผมลองกดให้ดูหนึ่งครั้ง จึกหนึ่งนี่จะเป็นการเข้าสู่โหมดการออกกำลังกาย ที่มีสุดแสนจะเยอะถึง 150 โหมดครับ ไม่ว่าจะเดินวิ่งปั่นจักรยานกลางแจ้ง จะว่ายน้ำก็ได้วิ่ง trail ก็ได้กรรเชียงบกก็ได้ หรือจะเพิ่มหลักสูตรในการวิ่งการออกกำลังกาย หรือจะเซตการออกกำลังกายด้วยตนเองก็ทำได้หมดเลยครับ นอกจากโหมดจะเยอะแล้วเนี่ยสมาร์ทวอชรุ่นนี้ยังมี GPS ในตัวเองครับ เราสามารถที่จะสวมใส่สมาร์ทวอชตัวนี้แล้วออกไปนอกบ้าน กดเริ่มการออกกำลังกายได้เลย โดยที่ไม่ต้องพกมือถือไปด้วย นี่เรียกว่า Stand Alone จับสัญญาณ GPS ได้ทั้งหมดถึง 6 เครือข่าย
คราวนี้เราจะพาไปดูสถิติที่เราไปเก็บบันทึกการออกกำลังกายมานะครับ ซึ่งเราสามารถดูย้อนหลังได้อย่างละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในการเดินวิ่ง หรือแม้แต่ความเร็วฝีก้าวจำนวนก้าวอัตราการเผาผลาญพลังงาน ความเร็วเฉลี่ย รวมไปถึงสมาร์ทวอชเนี่ยยังมีการให้คะแนนแต่ละสัปดาห์ของเราด้วยนะครับว่าการออกกำลังกายครั้งล่าสุดของเราเนี่ยมันช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไรบ้าง แต่ถ้าเพียงเราจะเข้าไปดูสถิติย้อนหลังอย่างเดียวมันก็คงจะน่าเบื่อเกินไป เราสามารถที่จะแชร์เป็นโปสเตอร์ แชร์เป็นภาพหน้าปกในการบอกเพื่อนได้ว่าเฮ้ยวันนี้เราเพิ่งออกไปวิ่ง 10 กิโลเมตร 20 กิโลเมตร เราสามารถใส่รูปตกแต่งได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าในโปสเตอร์ใบนั้นเนี่ยเราจะใส่รายละเอียดใด ๆเข้าไป โดยที่รูปแบบของการแสดงผลเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เส้นทางในการเดินวิ่งออกกำลังกายนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเน้นไปที่ภาพ background เพื่อที่จะบอกว่าเราอยู่ในบรรยากาศงานแบบไหน
และเรื่องถัดไปก็ยังไม่พ้นสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยมีหน่วยความจำภายในให้มาอยู่ที่ 20 เมกครับ สามารถโหลดเพลงเก็บไว้ฟังแบบ stand alone ได้เลย เมื่อกี้ผมพูดคำว่า stand alone ไปรอบหนึ่งแล้ว ก็คือไม่ต้องพกมือถือไปด้วย เพลงจะถูกเก็บไว้ในนี้ แต่จะสามารถใส่ได้ประมาณสัก 4-5 เพลงเท่านั้น อาจจะดูไม่เยอะมากครับ แต่ก็พอจะวิ่งไปเพลินๆ ฟังเพลงแบบ earworm ได้แบบวน loop ตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง ฟังเพลงเพลินๆ วิ่งก็แบบเพลินๆ เช่นเดียวกัน และแน่นอนครับ การใช้งานสมาร์ทวอชเนี่ย บางคนต้องการอะไรที่เรียลไทม์และตอบสนองเร็วๆ เข้าเมนูออกเมนูมันจะเป็นการหมุนเลื่อนนู่นเลื่อนนี่อะไรอย่างเงี้ย ภายใต้หน้าจอสวยๆ ที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย เขาขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต BES Series 2007บางคนบอกมันคืออะไรครับพี่ มันคือชิปในการประมวลผลครับ ที่เขามักจะนิยมใช้ในมือถือสมาร์ทโฟน แล้วก็ในสมาร์ทวอชแบรนด์ดังๆ ไม่ว่าจะเป็นของหัวเว่ยเสี่ยวมี่ Oppo Vivo Samsung อะไรประมาณนี้ เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยครับ ปัดจากหน้าขวาไปซ้ายหน้าแรกสุดเนี่ยจะเป็นการสรุปประจำวันครับ วันนี้เดินไปแล้วกี่ก้าว แล้วก็จะมีขีดสถานะบอกนะครับ โดยที่เราสามารถตั้งเป้าหมายได้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเดินกี่ก้าวลำดับถัดมาครับแท็บที่ 2 ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราคลิกเข้าไป 1 ครั้ง จะเจอว่านี่เลยอธิบายเอาไว้ความเข้มปานกลางถึงสูงสำหรับบรรทัดที่3นะครับจะเป็นอัตราการเผาผลาญแคลอรี่นะโดยที่เขาก็จะบอกเป็นขีดเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้เช่นเดียวกัน อยากรู้ส่วนไหนเป็นพิเศษ คลิกเข้าไปดูครับนี่เลยแล้วเขาจะบอกระยะทางบอกชั่วโมงในการทำงานนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เยอะกว่านี้ละเอียดกว่านี้ สามารถดูได้ในแอปพลิเคชันด้วยเช่นเดียวกันอ่ะเอาละเรากลับมาที่หน้า card board dashboard ครับหน้าถัดไปคือหน้าสรุปสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ในช่องแรกสุดนี่คือ heart rate ครับสามารถบอกได้ว่าณขณะที่คุณสวมใส่สมาร์ทวอชนั้น heart rate อยู่ที่กี่ครั้งต่อนาทีนะแล้วก็ลำดับถัดมาครับนี่คือ SpO2 หรือออกซิเจนในเลือดนับเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าดูย้อนหลังเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาชั่วโมงนาทีตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ดูได้ในแอปพลิเคชันสำหรับช่องที่3นะครับซ้ายมือด้านล่างตรงนี้อยากรู้มันคืออะไรคลิกเข้าไปดูก็ได้อันนี้คือแท็บความเครียดครับในช่วงเวลากี่โมงกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยคุณมีความเครียดมากน้อยแค่ไหนโดยสามารถดูสรุปเป็นกราฟได้และดูย้อนหลังได้7วันด้วยกันนะครับจากตัวสมาร์ทวอชหรือใครอยากดูละเอียดละเอียดก็ไปดูในแอปพลิเคชันเป็นรายชั่วโมงได้เช่นเดียวกันคราวนี้ครับเขาจะมีเป็นเมนูอันสุดท้ายอันนี้เขาเขียนว่าตรวจวัดในคลิกเดียวถ้าเราเกิดว่าเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราสวมใส่สมาร์ทวอชและนั่งอยู่นิ่งๆเป็นเวลา1นาทีครับเขาก็จะตรวจวัดออกมาเป็นค่า heart rate เอ่ย SpO2 เอ่ยและรวมไปถึงความเครียดเอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการวัดทุกค่าแบบเรียลไทม์ณตอนนี้เดี๋ยวนี้คราวนี้เราไปต่อกันที่แดชบอร์ดอันถัดไปนั่นก็คือรูปแบบการออกกำลังกายแบบเร็วนะครับเราอาจจะตั้งค่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่เราใช้ทุกวันก็ได้หน้านี้ก็คือการเก็บสถิติการนอนหลับของเรามีคะแนนบอกไว้ด้วยว่าคืนนี้เนี่ยคะแนนการนอนของคุณมันมากน้อยแค่ไหนโดยสามารถสรุปได้ด้วยนะว่าคุณนอนไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีเริ่มต้นการนอนตั้งแต่กี่โมงและคุณไปตื่นกี่โมงหากอยากรู้อะไรเพิ่มเติมต้องคลิกเข้าไปหน่อยหนึ่งครั้งแล้วค่อยเลื่อนลงนี่เลยครับสามารถแยกย่อยออกมาว่าเราเนี่ยหลับลึกตื้นหนาบางหลับหลับตื่นตื่นหลับแล้วฝันกี่นาทีกี่ชั่วโมงหรือจริงๆแล้วเราสามารถรู้ได้ด้วยว่าเรางีบหลับเป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีไม่ใช่สมาร์ทวอชทุกรุ่นบนโลกใบนี้และก็ไม่สำคัญด้วยว่ามันราคาเท่าไหร่อยู่ที่ว่าผู้ผลิตเขาใส่มาหรือเปล่าถามว่าการงีบหลับสำคัญอย่างไรผมยกตัวอย่างง่ายๆคนที่ทำงานหนักอาจจะไม่ค่อยมีเวลานอนบางคืนบางวันอาจจะต้อง สะสมชั่วโมงการนอน บางคนนอนไปแล้ว 4 ชั่วโมง ตื่นเช้าขึ้นมาต้องทำงานส่งก่อนเที่ยงอ่ะทำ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 พอบ่ายว่างแล้วก็อาจจะไปงีบหลับสัก 20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้สมาร์ทวอชรุ่นนี้เลยสามารถเอาชั่วโมงไปรวมกับการนอนครั้งแรกได้ กลายเป็นสถิติที่เกิดขึ้นจริงว่าวันวันหนึ่งคุณนอนกี่ชั่วโมงกันแน่ ไปกันต่อที่แดชบอร์ดอันถัดไปครับ เป็นการแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ที่คุณกำลังอยู่แบบเรียลไทม์เพราะว่าเขามี GPS ในตัว สภาพอากาศอุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ ค่ารังสี UV มากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่คุณเตรียมไปวิ่งจะได้รู้ว่าวันนี้วิ่งดีไหมหรือไม่วิ่งดีกว่าแดดแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์นะครับว่าตี 3ฝนตกไหม7โมงเช้าฝนตกไหมทุ่มหนึ่งฝนตกไหมอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหละเอียดมากเลยนะ แล้วก็มีการบอกด้วยว่าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ฝนตกไหมอะไรประมาณนี้โอ้ละเอียดจริงๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบอกแค่วันนี้วันเดียว อาจจะกำหนดไว้ว่า 5 ชั่วโมงก่อนหน้ากับ 5 ชั่วโมงหลังจากนี้ แค่นี้หรือไม่ก็คาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าได้ 1 สัปดาห์แล้วก็จบเลย แต่รุ่นนี้ 24 ชั่วโมงแบบเรียลไทม์ก็ถือว่าดีนะครับ แต่สิ่งที่ขาดหายไปและความแตกต่างก็คือ ไม่สามารถบอกระยะเวลาของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้ ไม่สามารถบอกข้างขึ้นข้างแรมได้ ไม่สามารถบอกเป็นสภาพแรงลมหรืออะไรประมาณนั้นได้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์พวกนี้มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตว่าจะใส่อะไรมาสำหรับ KIESLECT รุ่นนี้ใส่มาประมาณนี้ครับ เราไปต่อกันที่แดชบอร์ดหน้าถัดไปครับ นี่คือหน้าในการสั่งเพื่อเล่นเพลง เราอยากจะกดหยุดกดเพลง กดเพิ่มเสียง กดเปลี่ยนเพลงสลับเพลงอะไรประมาณนี้ข้ามเพลง สั่งได้จากตรงนี้เลยนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถเก็บเพลงได้ประมาณสัก 5-6 เพลงอะไรประมาณนั้น ปัดจากบนลงล่างก็จะเป็นการรวมคำสั่งที่เราใช้บ่อย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่โหมดการนอนหลับ เมื่อเราเข้าโหมดนี้เองเนี่ยการแจ้งเตือนโทรเข้ารวมไปถึงความสว่างหน้าจอเนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานแบบอัตโนมัติ อาจจะนอนดิ้นบ้าง อาจจะนอนไปก่ายหมอนข้างบ้างเนี่ยแสงสว่างจะไม่แทงตา เสมือนว่านาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้เปิดหน้าจอเอาไว้ อยากรู้เวลาเมื่อไหร่จะต้องมากดปุ่มดูเอง เราไปต่อกันที่โหมดอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับหูฟัง โดยที่จะเป็นรูปแบบ Direct Connection นะครับ ก็คือ Smart Watch จะต่อกับหูฟังตรงๆเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านมือถือ ไม่ต้องพกมือถือก็เปิดเพลงได้ โดยการมาคลิกเปิดคำสั่งนี้ก่อน และถึงสามารถจะเชื่อมต่อหูฟังได้นั่นเองครับ การใช้หน้าปัดของ Smart Watch เป็นไฟฉาย สว่างไหมอ่ะผมลองเอามือป้องให้ดู สว่างอยู่นะสว่างอยู่นะโอเค การที่เราจะปัดจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะเป็นการรวมเอาทุกอย่างที่เราอาจจะใช้บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโหมด เปลี่ยนโหมด หรือเข้าสู่การโทรเข้าโทรออก เขามีทั้งไมค์และมีทั้งลำโพงในตัว นั่นแปลว่าเราสามารถจะรับสายโทรออก แต่ นี่เป็นหัวข้อเดียวที่ไม่ใช่ stand alone ถ้าเราจำเป็นจะต้องโทรออกหรือรับสายใครก็ตาม คุณยังจำเป็นจะต้องพกมือถือสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลา คือมันจะต้องอยู่ในระยะบลูทูธประมาณสักห่างกัน 10 เมตรครับ เวลาใครขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่สะดวกจะหามือถือมันอยู่ตรงไหนว่าเอามันอยู่ตรงซอกนั้นโอ๊ยไกลไปขับรถต้องมีสมาธิ กดรับสายจากตัวเรือนนาฬิกาง่ายกว่าเยอะครับ
แต่ขอเสริมไว้สักนิดละกันนะครับ ป้องกันคนที่เข้าใจผิดไม่ว่าจะเป็น Messenger หรือว่า Line เนี่ย จะทำได้เพียงแค่แจ้งเตือนด้วยข้อความเท่านั้นนะครับ กรณีที่มีคนโทรเข้าเราไม่สามารถรับสายได้จากแอปพลิเคชัน Third Party ถ้าเน้นเป็นการโทรคุยคือการใช้ผ่านเบอร์โทรศัพท์เท่านั้น
การที่เราจะปรับจากด้านล่างขึ้นด้านบนเนี่ย มันจะเป็นการแจ้งเตือนทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันในมือถือของเรา แต่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าที่ตัวแอปพลิเคชันก่อน คุณจะสังเกตว่ามันมีแอปอยู่ 2 อันที่ผมโหลดเอาไว้ นั่นก็คือ KIESLECT กับ KSOS ใครไปค้นหาใน Google Play Store เนี่ย มีแอปชื่อที่คล้ายกันเยอะกว่านี้ครับ มันไม่ใช่แอปปลอมไม่ใช่แอปเถื่อนครับ มันคือแอปจากผู้พัฒนาตัวนาฬิกาสมาร์ทวอชเองเนี่ยแหละครับ แต่เขาทำออกมาหลายเวอร์ชันซะเกิน จนทำให้ผู้ใช้งานอาจจะกดผิดกดถูกไปโหลดผิดโหลดถูก ซึ่งถ้าโหลดผิดแอปมันจะเชื่อมต่อไม่ได้ แอปพลิเคชันที่ถูกต้องที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทวอชของ KIESLECT รุ่นนี้ที่เรากำลังพูดถึงได้เนี่ยมีชื่อว่า KSOS ครับ <laughs> นี่ผมลองกดเข้าให้ดู เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะเข้าสู่หน้ารวมสถิติประมาณนี้นะครับ คือบอกทุกอย่างได้หมดเลย แต่ก่อนที่จะมาถึงหน้านี้ได้เนี่ย คุณจะต้องสมัครสมาชิกของ KIESLECT ก่อน ก็คือต้องป้อนอีเมลรหัสผ่าน สมัครให้อย่างเรียบร้อยครับ และสามารถจะเชื่อมต่อและพร้อมใช้งานได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตั้งค่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรือน จะอนุญาตให้แจ้งเตือนจากแอปไหนได้บ้าง ในที่นี้เนี่ยรองรับทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger Line อะไรประมาณนี้ หรือแม้แต่กระทั่งมีคนอีเมลมาก็สามารถไปเตือนที่ตัว Smart Watch ได้ ซึ่งการแจ้งเตือนของเขารองรับภาษาไทยอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้หากว่าคุณซีเรียสว่าจำเป็นจะต้องตอบแชทจาก Smart Watch ในลักษณะว่าเป็นการพิมพ์คุยอ่ะ อันนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ดูได้แค่การแจ้งเตือนอย่างเดียวเลย
และลูกเล่นเสริมแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับอาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ก็ขอแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ คือตัว Smart Watch นั้นสามารถเป็นตัวกลางในการกดชัตเตอร์เพื่อถ่ายรูปได้ครับ แน่นอนเราออกกำลังกายในแต่ละครั้งเราก็อาจจะแบบอยากเก็บภาพบันทึกความทรงจำไว้หน่อยว่า มาวิ่งงานนี้ทั้งทีเนี่ยจะต้องมีอะไรกลับไปอวดเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเอามือถือไปตั้งพิงอิงถ่ายกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็เอาสมาร์ทวอชเนี่ยกดชัตเตอร์คลิกเดียว หรือแม้แต่จะตั้งเป็นการนับเวลาถอยหลัง 3 วินาที 5 วินาที โดยที่ไม่จำเป็นต้องฝากคนอื่นถ่ายก็ได้
และแน่นอนนะครับสมาร์ทวอชในทุกวันนี้เนี่ยมันคืออุปกรณ์พื้นฐานที่หลาย ๆ คนก็สรรหาซื้อมาใช้ เพื่อกลายเป็นอุปกรณ์ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 คือมันเป็นอุปกรณ์สำคัญไปแล้ว ถ้าจะพูดถึงมาตรฐานการกันน้ำเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่ระดับ 5 ATM นะฮะ
และสมาร์ทวอชรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานการกันน้ำ PADI หลายคนไม่คุ้นชื่อ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มมาครับ สิ่งนี้คือมาตรฐานของอุปกรณ์ดำน้ำที่ใช้เพื่อความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการดำน้ำได้ จะต้องสามารถผ่านความลึกได้อย่างน้อย 100 เมตร และอุปกรณ์ต้องได้รับมาตรฐาน ISO 6425 ฟังแล้วก็งงใช่ไหมครับ นั่นนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าตามรายละเอียดแล้วผ่านมาตรฐานทั้ง ATM แล้วก็ PADI
ตัวสมาร์ทวอชเนี่ยจะมี shortcut อันหนึ่งครับ ปัดมาที่ขวามือนี้จะเป็นรูปหยดน้ำเมื่อกดปุ๊บจะมีเสียงส่งออกมา นอกจากที่ว่าเขามีเสียงเนี่ยเขาจะมีการสั่นเบาๆด้วย เพื่อให้น้ำที่มันไปอุดอยู่ในรูลำโพงเนี่ยมันกระเด้นกระดอนออกมา คราวนี้มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ครับอึดจนน่าตกใจเพราะว่าแบตเตอรี่เขามีความจุอยู่ที่ตั้ง 500 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานสูงสุด 44 วันชาร์จทีหนึ่ง ซึ่งผมลองใช้มาแล้วประมาณ 10 วันกว่าๆเนี่ยยังไม่ได้ชาร์จเลยครับ แสดงว่าแบตอึดของจริง คราวนี้มาดูกันที่ราคาครับ เอาแบบแกะกล่องออกมาแล้วมันคือเซตนี้เนี่ยมาพร้อมกับสายรูปแบบซิลิโคนเขาตั้งขายไว้อยู่ที่
2,990 บาท
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สายเพิ่มเติมเป็นแบบ stainless steel ที่ผมบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนลุคของเราเปลี่ยนสไตล์ของเราให้ดูหล่อเท่มากขึ้นเนี่ยก็จ่ายเพิ่มครับ
ราคาจะอยู่ที่ 3,490 บาท ในช่วงแคมเปญพิเศษ ราคาลงไปเหลือไม่ถึง 3,000 บาทครับ
ซึ่งราคาที่ผมบอกไปเนี่ยมันคุ้มกว่าการที่เราต้องจ่ายเพิ่มเพื่อซื้อนาฬิกาอีกเรือน ก็ซื้อแค่เรือนเดียว แต่ว่าเปลี่ยนสายเอาอาจจะเสียเวลานิดๆหน่อยๆตอนขั้นตอนเปลี่ยนสายแต่ประหยัดตังค์กว่าเยอะครับ เอาล่ะสำหรับใครนะครับที่มองว่าเฮ้ยสมาร์ทวอชรุ่นนี้เนี่ยตัวเรือนมันใหญ่ไปแล้วก็ดีไซน์มันแบบมันอาจจะดูแบบ look ไม่เข้ากับเราอยากได้มินิมอลกว่านี้เขาก็ยังมีรุ่นน้องครับที่น่าสนใจ แบรนด์เดียวกันเลยครับของ KIESLECT เขาตั้งชื่อว่า GPS and Calling Watch KS3 ในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิมครับ ข้อดีคล้ายๆกับตัวพระเอกที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้ก็คือมี GPS ในตัวถึง 6 เครือข่ายครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED Display เหมือนกัน กันน้ำระดับ 5 ATM เหมือนกัน โหมดการออกกำลังกายมากถึง 150 แบบเหมือนกันครับ แบตเตอรี่อาจจะอึดน้อยกว่าเมื่อกี้สูงสุด 44 วัน รุ่นนี้อาจจะใช้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์อะไรประมาณนั้น
ราคาเริ่มต้นเพียง 2,490 บาท ในช่วงแคมเปญพิเศษนั้นราคาจะลดลงไปไม่ถึง 2,000 บาท
และเราสามารถที่จะจ่ายเพิ่มอีกประมาณสัก100ครับ ได้เป็นสายรูปแบบหนัง โดยสามารถเลือกสีสันได้ครับ จะเอาสีดำก็ได้ หรือจะเอาสีน้ำตาลแบบที่ผมถือจับแบบนี้อยู่ก็ได้ครับ ก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย ผมลองที่จะพลิกไปพลิกมาให้คุณดูครับ ดีไซน์ของเขาคือมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองนะ หน้าจอก็ ใหญ่ดูรู้เรื่อง มีความโค้งมนอย่างเล็กน้อยในมุมมองแนวตั้งนะครับ รูปแบบของสาย 22 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็การล็อกสายเนี่ยมีตัวเลือกเยอะ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้ มีลำโพงในตัว มีไมโครโฟนในตัวนะครับ รูปแบบการชาร์จก็จะเป็นฐานแม่เหล็กเหมือนกันนะทำเป็นดีไซน์สีสันที่ฉูดฉาด ก็คือขาวตัดแดง แล้วก็มีโลโก้ของ KIESLECT เขียนเอาไว้ครับในฝั่งของฐานแม่เหล็ก แล้วก็รวมไปถึง USB Type A เนี่ยก็จะมีตัว K ระบุเอาไว้จะได้ไม่ใช้ผิดพลาดกับรุ่นอื่นๆ และแน่นอนนะว่าตัวสายเองเป็นลักษณะแบบแบน ซึ่งป้องกันเวลาที่เราแบบใช้งานแล้วมันจะพันกันอะไรประมาณนี้สายแบนมันพันกันยากอยู่แล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าทั้งในฝั่งของ Shopee และ Lazada ครับเขาตั้งชื่อร้านว่า KIESLECT Thailand ตรงตัวแบบนี้เลย รวมไปถึงครับตะกร้าซ้ายล่างของคลิป YouTube ในวิดีโอนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ ผมก็ใส่เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ เอาล่ะแล้วมาเจอกันใหม่กับการรีวิว gadget สุดเจ๋งแบบนี้อีก ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ